สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ อ่าคลิปนี้ก็มาว่าเรื่องของการฟ้องอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเกิดอย่างขึ้นครับเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็โพสต์แบบซี่ เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนครับพี่น้อง เพิ่นก็โพสต์ว่าโพสต์ทะเบียนราษฎร์โชว์โง่ ก็เตรียมแรงกระแทกไปจ้ะหลายข้อหาอยู่นะ ทั้งคนโพสต์ คนแชร์ พวกมึงจงเตรียมเงินไว้เยอะๆ หมอดูยิ่งทำนายอยู่ว่าเลดี้จะได้เงิน ยี่สิบ ล้านป๊าดพี่น้อง แล้วเราก็บอกอีกว่าก็ยังมานั่งคิดอยู่ ว่าเงินจะมาจากไหน ตอนนี้ถึงบางอ้อละป๊าดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากมีคนนะครับ อ่าโพสต์ ทะเบียนราษฎร์นะครับ เอาทะเบียนราษฎร์ของเลดี้พรทิพย์ไปโพสต์ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ทางเลดี้เพิ่นก็บอกมาแบบสี่ณตอนนั้นนะครับ มามื้อนี้ครับความคืบหน้าทางคดีเนี่ย เราเนี่ยก็ได้ส่ง อ่าเหมือนเป็นซองขาวครับมอบอำนาจนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีหลายซองครับพี่น้องประมาณ สี่ห้าซองครับ แต่บ่รู้ว่าไผแน่ครับพี่น้องนะครับ จะโดนนะครับทุกท่านครับ อ่าเราก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็โพสต์ข้อกฎหมายต่างๆนี่เยอะมากนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าอ่านไปเนี่ยก็สิยาวนะครับพี่น้องนะครับ อ่า แล้วก็พอเราโพสต์ไปเนี่ยก็มี FC เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากครับ ท่านนี้ก็บอกว่าจัดไปนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าถึงลบไปแล้วก็ช่างมีอายุความ สาม เดือนพะนะพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าจัดไปโลดนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่ามีเงินจ่ายบ่ล่ะ นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเรียกแม่อีกแล้วงานนี้นะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่านั่นแหละ เวลาโพสต์อะไรให้คิดเยอะๆ อย่าใช้อารมณ์นะครับป๊าดพี่น้อง ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า อ่าอดสวาแน่ตาสว่างแล้วนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าเน้นๆจังๆนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าป๊าดผอคือโพสต์ข้อกฎหมายหลายแท้นะครับ พี่น้องนะครับ กฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ พี่น้องเราก็โพสต์เต็มเลยครับ ข้อกฎหมายต่างๆนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องทำเอา FC ตะลึงนะครับ พี่น้องนะครับ FC ทั้งฝั่งของ Lady นะครับ ทุกท่านครับ อ่านั่นแหละครับหนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อในส่วนของเรื่องการฟ้องนะครับ แต่ว่าสิเป็นไผแน่นี่อันนี้เรายังบ่บอกครับพี่น้องนะครับ ต้องรอให้เราเนี่ยชี้แจงเองนะครับ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากรอบนึงคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ